มูลสามใบ
มูลสามใบเลยเหรอ เราก็มีทั้งสามใบ โกหก
นี่ล้อเล่นป่ะ
ไอ้สัส
ตานี้การ์ด Star งั้นเหรอ มีอยู่ใบเดียว ก็ต้องลงของปลอมสินะ ขอร้องล่ะ อย่าจับเลย
Star สองใบ
เฮ้ย ปล่อยผ่าน
Star สามใบ
ชิบหายแล้ว มันจะเชื่อไหมวะ ลองดู
Star สามใบ ท้าทาย
ไม่ และ สี่ มีนานี้ WePlay X peachcat กรอกรหัสรับของรางวัลไปได้เลย อย่าลืมโหลด WePlay มาเล่นกันนะครับ